มาทำ การต้มน้ำ สำหรับใช้ในรถยนต์ ต้มน้ำร้อนเวลาจะกินน้ำร้อนกินกาแฟในรถยนต์ใช้ได้เลย ทดลองแล้วใช้ได้ดีนะ แต่สายตัวนี้จะต้อง เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าสายที่มากับมันเองว่าสายใหม่นี่เลย ทำ หัวใหม่ สามารถเสียบได้กับไฟ อะแดปเตอร์ได้ อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์สิบแอมป์ อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์สิบแอมป์ นี้ ใช้ต้มเสียบไฟฟ้าได้ ตัวนี้ ส่วนด้านนี้ก็เอาไปเสียบกับที่ที่ต่อบุหรี่รถยนต์ได้นะ ทดลองดูแล้วใช้ได้เดี๋ยวผมจะมาทดลองอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะต้มจะต้มกาแฟทอด สองชั้น ชั้นหนึ่งก็เป็นแก้ว ต่อกันอย่างนี้ หมุนนิดนึงก็จะล็อก มันก็ถอดมาก็ตั้งไว้เลย แล้วก็เปิดน้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเลย แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่สัก แก้วหนึ่งกาแฟแก้วหนึ่ง หรือเรากินหมดถ้าใส่เต็มก็ร้อนช้า ใช้ตัวนี้เสียบกับอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ก็ได้หรือไปเสียบกับที่เสียบ ที่ต่อบุหรี่ ก็ได้ แต่ต้องสตาร์ทเครื่องนะเวลาเสียบที่ ก็กินไฟเหมือนกัน นะถ้าเราจะอยากจะทานน้ำอุ่นไอขึ้นเลยไหมครับ ขึ้นแล้วร้อนนะสิบนาทีนะครับ สิบนาทีใช้ได้เลย จะกินกาแฟหรือจะกินน้ำอุ่นนี่พอดีเลยนะ อันนี้สิบนาทีตั้งเวลาดูนะครับ ใช้ได้ นะครับ แต่สายเราต้องมา ดี ไอ วาย ใหม่ ต้องมา ดี ไอ วาย สายหัวสายนี่ใหม่ แล้วก็ หัวตัวนี้นะ ตัวนี้ใหม่ ถ้าเราจะเสียบกับไฟฟ้านะ แต่ถ้าเราจะเสียบกับรถเราใช้ตัวเดิมก็ได้ใช้ตัวเดิม ของที่มากับเขาเสียบกับรถแล้วก็ขับรถไปมีคนนั่งข้างๆแล้วก็เสียบน้ำ น้ำอุ่นได้เลยสบาย ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงลองทดลองซื้อมาใช้ดู ใช้ได้ ใน Lazada ทำขึ้นแล้วอันนี้ถือว่า พอดีเลยไม่ต้องร้อนมากไม่ต้องอุ่นมากมันขึ้นเลย อืม แก้วตรงนี้ ฝาปิด ฝาปิด กินน้ำอุ่นได้เลย ขับรถไปไม่ต้องแวะปั๊มก็ได้ จะไปเข้าคิวก็จะเข้าแถวก็ใช้ตัวนี้ได้ ส่วนกาแฟเราก็จะ ยี่ห้อไหนก็